สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ช่วยดูฟาร์มรักอยู่ที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสองสลึง ศูนย์เรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหมู่ 8 ตำบลสองสลึงอำเภอแกลงจังหวัดระยอง ซึ่งเป็น ศูนย์เรียนรู้ของท่านผู้ใหญ่สมศักดิ์เครือวัลย์วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีครับ ซึ่ง เรา หาโอกาสที่จะมาเยี่ยมชมศูนย์แห่งนี้เป็นระยะเวลายาวนานมาก แต่ก็ไม่มีโอกาสสักที วันนี้เป็นโอกาสที่ดีครับก็ได้เดินทางมาที่ จังหวัดชลบุรี แล้วก็เลยถือโอกาสที่ จะแวะมาเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้ด้วย ซึ่ง สถานที่แห่งนี้ ก็เป็นศูนย์เรียนรู้ แล้วก็ มี สิ่งที่น่าสนใจมากมาย นี่ ตรงนี้ครับ อันนี้ครับอันนี้ก็จะเป็น ของพ่อผู้ใหญ่นะครับ ซึ่งก็ อยู่ทางด้านหน้า นี่นะครับ ก็สวยงามมาก นี่ครับ โอ้ สวยงามมากครับต้นไม้หลากหลายชนิดมาก นี่ครับก็ เดินทางเข้ามาเยี่ยมชม นี่นะฮะ มีต้นไม้หลากหลายชนิดมาก โอ้สวยงามครับ นี่ จริงๆใครที่ยังไม่เคยเดินทางเข้ามา ก็อยากจะให้เข้าเดินทางมาเยี่ยมชม ซึ่ง เป็นที่น่าเสียดายครับว่า เรามาแล้ว เรามาเยี่ยมชม แล้วก็ท่านผู้ใหญ่สมศักดิ์เครือวัลย์ท่านได้เสียชีวิตไปนะครับแต่ว่าคุณงามความดี และเป็นแบบอย่างของ สวนที่นี่นั้นก็ถือว่า เป็นแบบอย่างให้กับหลายๆคน โดยเฉพาะคนที่เข้ามาอบรมเข้ามาเรียนรู้ ก็ได้นำไปเป็นแบบอย่าง ไปเป็น แนวคิด ของการพัฒนาสวน ของตัวเอง ซึ่งท่านก็เป็นแบบอย่างที่ดี เนี่ยโดยเฉพาะการปลูกต้นไม้ ซึ่งต้นไม้ในพื้นที่บริเวณแห่งนี้ ต้นไม้หลากหลายมากเนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นต้นตะเคียน โอ้เติบโตสวยงามมากครับ สวยงามจริงๆนี่นะครับ ก็ ร่มรื่นมากครับ ต้นไม้หลากหลายชนิด สวยงามมาก นี่ครับ ตลอดระยะเวลาของชีวิตของท่านผู้ใหญ่สมศักดิ์ท่านก็ได้อบรมสั่งสอนเป็นแบบอย่างให้ลูกศิษย์ลูกหา ได้นำไปประกอบอาชีพและเป็นแบบอย่างให้กับหลายๆคน ได้นำไปใช้เป็นตัวอย่างของการทำเกษตรและก็การปลูกต้นไม้และหลากหลายองค์ความรู้ นี่ครับ โอ้ร่มรื่นมาก ต้นไม้ก็สวยงามครับ นี่เจริญเติบโตสวยงามมากโอ้สวยงามจริงมากครับ นับว่าเป็นโอกาสที่ดีครับที่ได้มีโอกาสได้เดินทางมาเยี่ยมชม นี่ครับ ตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่ เราก็ไม่มีโอกาสที่จะเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม แต่วันนี้ได้มีโอกาส ก็เลยได้เดินทางมาเยี่ยมชมครับ ก็โอ้สวยงามจริงๆครับเนี่ยสวยงามมากๆโอ้เนี่ยครับ ต้นไม้หลากหลายชนิด สวยงามจริงครับ เห็นแล้วทึ่งมาก โอ้เนี่ยครับ ป้ายแปลงสาธิตโครงการปลูกป่าใช้หนี้1ไร่1ล้านของท่านผู้ใหญ่สมศักดิ์ ซึ่งท่านก็เป็นปราชญ์ชาวบ้านนะครับเนี่ยท่านก็ทำตัวอย่างให้ได้รับชมกันนะครับ โอ้เนี่ยครับสวยงามมาก สวยงามจริงๆ โดยเฉพาะต้นไม้ครับโอ้หลากหลายมาก สวยงามจริงๆครับโอ้เนี่ยครับ สวยงามมาก นี่บริเวณพื้นที่ที่มีการจัดอบรมนะครับเนี่ยเสียดายไม่มีใครอยู่เลยนะครับเนี่ยโอ้สวยงามครับ เป็นแบบอย่างที่ดีมาก เป็นตัวอย่างให้กับพวกเราได้ใช้เป็นแบบอย่างของการไปใช้ชีวิตและการปรับเปลี่ยนการทำกสิกรรมธรรมชาติ หรือการทำเกษตรนะครับเนี่ยท่านก็ได้เป็นแบบอย่างที่ดีมาก วันนี้ดีใจมากครับ ถึงแม้ว่าท่านผู้ใหญ่ท่านจะไม่อยู่แล้วนะครับ แต่ลูกศิษย์ลูกหาของท่านก็ยังคงอยู่นะครับ ต้นไม้ที่ท่านปลูกก็ยังคงอยู่เนี่ยครับ ซึ่งต้นไม้เหล่านี้สิ่งเหล่านี้ก็กลายเป็น ทรัพย์สิน ทรัพย์มรดกตัวอย่างแบบอย่างที่ดีให้กับ หลายๆคนที่เข้ามาศึกษาดูงาน เหมือนกับเราในวันนี้ครับก็ โอ้โหสวยงามมากครับทึ่งมาก สวยงามจริง โอ้ นี่ครับ สวยงามมากๆโดยเฉพาะต้นไม้ที่ท่านปลูกครับ โอ้เนี่ยครับเติบโตสวยงามมาก เจริญเติบโตครับลำต้นสวยงาม โอ้ เนี่ยครับ สวยงามจริงๆ เพราะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่เคยมา อยากจะแนะนำให้กับทุกท่าน ได้เข้ามาเยี่ยมชมสักครั้งครับ เหมือน ตัวของผมเองครับก็พยายามหาโอกาสมาและวันนี้ ก็ได้มาถึงแล้วนะครับแล้วก็ได้รับชม แล้วก็เสียงเล่าลือ เล่าอ้าง บ่งบอกถึง สถานที่แห่งนี้ว่ามีความสวยงามนะครับ ก็ได้เข้ามาเยี่ยมชม จริงๆเป็นขวัญตาแล้วก็ ทำให้เชื่อว่าสิ่งที่คนอื่นเล่ามา ไม่ได้เกินความจริงแต่อย่างใดครับ เนี่ยครับ สวยงามตามที่หลายๆคนพูดถึงกล่าวถึง นะครับเนี่ยสวยงามมาก สวยงามจริงครับ ซึ่งต้นไม้เหล่านี้ ก็มีการ ปลูก แล้วก็ มีการเจริญเติบโต อยู่ใน กลางสวน ผลไม้ นะครับนี่ก็สวยงามมาก นี่สวยงามจริงครับโดยเฉพาะต้นยางนาต้นตะเคียน แถวนี้ต้นตะเคียนเยอะมากครับเนี่ยลำต้นสวยงามมาก สวยงามจริงครับโอ้เนี่ยสวยงามมาก โอ้เนี่ยครับ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็น ฐานคนเอาถ่านนะครับเนี่ยฐานสมุนไพรไล่แมลงครับเนี่ย ก็จะอยู่ เป็นแบบนี้ครับ เนี่ยครับต้นไม้โดยเฉพาะต้นไม้นี่โหสวยงามมาก สวยงามจริงๆครับ เนี่ยครับ โอ้เนี่ยครับ โอ้ สวยงามจริงครับ เห็นแล้วก็ ละลานตา เห็นถึง ความอุตสาหะ มุมานะพยายามของท่านแล้วก็ เราอาจจะต้อง ตั้งปณิธาน แล้วก็ ต้องเอาใจใส่แล้วก็ต้องตั้งความปรารถนาไว้ครับว่า เรากลับไปที่สวนของเราแล้ว เราคงจะหยุดนิ่งดูดายไม่ได้ คงต้องกลับไป พัฒนาสวน ต้องไปปลูกต้นไม้ ให้ได้เหมือนท่าน นี่ครับ เพราะว่านี่คือเป็นแบบอย่าง ซึ่ง ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้คำพูดอะไรมากมายเพราะว่า ท่านผู้ใหญ่ สมศักดิ์ เครือวัลย์นั้น ท่านได้ทำให้เป็นตัวอย่างกับพวกเราแล้ว เนี่ยครับ ซึ่งแม้ว่า ท่านจะไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วนะครับหรือ ท่านไม่มีชีวิตแล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่ท่านได้ทำฝากไว้กับแผ่นดินนี้ น่าชื่นชมมากๆเนี่ยครับ โอ้ สวยงามจริงๆครับ โดยเฉพาะต้นไม้ เจริญเติบโตสวยงามมาก มีความร่มรื่นสวยงามจริงๆเนี่ยนะครับสองฝั่งทางเนี่ยจะพบว่า ต้นไม้ มีการเจริญเติบโต สวยงามมาก เนี่ยครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านมาดู ฝั่ง ที่อยู่ทางด้านหน้านะครับ ก็ ตอนนี้เราก็ เดินมา ตรงฝั่งทางด้านหน้านะครับตะกี้พาทุกท่านเข้าไปเยี่ยมชมทางด้านในแต่ว่าก็คงไม่ได้เข้าไป ดูตามจุดต่างๆค่อนข้างละเอียดเท่าไหร่ นะครับเนื่องจากว่าเวลาเรามีน้อย เวลาเรามีจำกัด นะครับแต่ก็จะพยายามหา จุดที่สำคัญสำคัญโดยเฉพาะจุดที่มีต้นไม้หลากหลายชนิดนั้น ได้ถ่ายคลิปมาฝากให้กับทุกท่านได้รับชม อันนี้ก็จะเป็น ต้นยางนา ที่ปลูก อยู่ ฝั่งติดกับถนน แล้วก็ จะมีต้น ผลไม้ด้วยนะครับอยู่ทางด้านใน เนี่ยหลายคนบอกว่าเอ๊ะปลูกต้นไม้แล้ว ปลูกไม้ผลแล้ว ไม้ผลจะตายไหมไม้ผลจะให้ผลผลิตไหม เนี่ยนะฮะอันนี้สิ่ง เหล่านี้ทำให้เราเห็นชัดเจนว่า ต้นไม้และผลไม้ก็สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้ เนี่ยครับโอ้ร่มรื่นมาก อันนี้ก็จะเป็นต้น มังคุดครับ แล้วก็มีต้นยางนา ปลูกแซมเข้าไปด้วย ต้นไม้ โดยเฉพาะต้นยางนาก็เจริญเติบโตสวยงามมาก โอ้ลำต้นสูงมาก สูงชะลูดเลยโอ้สวยงามมากครับ โอ้ เนี่ยครับ ก็ เห็นแล้วก็ อดชื่นชม อดที่จะ รำลึกถึงคุณงามความดี ความอุตสาหะ ความมุมานะของ ท่านผู้ใหญ่สมศักดิ์ไม่ได้ โอ้นี่ครับสวยงามมาก เสียดายครับว่า ท่านไม่ได้มีชีวิตอยู่บนโลกนี้แล้ว แต่ถึงอย่างไรครับแม้ว่า ร่างกายของท่านจะไม่ได้อยู่บนผืนแผ่นดินนี้แล้ว แต่ว่าคุณงามความดีต้นไม้ที่ท่านได้ปลูก ไว้ให้กับผืนแผ่นดินโลก และก็ตัวอย่างคำพร่ำสอนที่ท่านได้สอนสั่งให้กับลูกศิษย์ลูกหา แล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับลูกศิษย์ลูกหานั้น ก็ยังคงอยู่ ตราตรึง ให้กับพวกเรานั้นได้ระลึกถึง เป็นแบบอย่างที่ดี มากๆ ก็ สำหรับใครหลายคนที่ยังไม่รู้จักท่านผู้ใหญ่สมศักดิ์ เครือวัลย์ก็อาจจะต้อง ไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมว่าท่านเป็นใคร แต่ผมเชื่อมั่นว่าหลายคนที่ชอบปลูกต้นไม้หลายคนที่ชอบทำกสิกรรมธรรมชาติ ก็คงจะรู้จักท่านผู้ใหญ่สมศักดิ์เครือวัลย์เป็นอย่างดี และก็ ผมคิดว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตของพวกเรา โดยเฉพาะสายป่าสายเขียวสายปลูกต้นไม้ ควรจะมาดูควรจะมารับ ชม ควรจะมาถึงสถานที่แห่งนี้ แล้วก็มาชมสถานที่จริง ว่า เสียงลือเสียงเล่าอ้าง เสียงที่ คนกล่าวถึง ความเพียรและตัวอย่าง ของท่านผู้ใหญ่สมศักดิ์ เครือวัลย์นั้น เป็นความจริงหรือไม่ นั้นเราคงต้องมา ดูเอง แล้วก็ วันนี้ในส่วนผมเอง ได้มาถึงสถานที่แห่งนี้แล้วได้มารับชม เป็นขวัญตา ก็ ทำให้มีความรู้สึกว่าเราอาจจะต้อง กลับไป ปลูกป่า กลับไปทำประโยชน์ให้กับส่วนรวม มากยิ่งขึ้นเหมือนกับสิ่งที่ท่านได้ ทำให้เป็นแบบอย่าง กับพวกเรามาหลายสิบปี จนชีวิตของท่านนั้น ไม่อยู่บนพื้นแผ่นดินนี้แล้ว แต่ก็คุณงามความดีของท่านนั้นก็ยังคงอยู่ตราตรึง ให้กับพวกเรา ตรงทางด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็น ที่มีการ เพาะกล้าไม้นี่ตรงนี้ ซึ่งก็จะเป็นโรงเรือนเพาะชำกล้าไม้ ทางด้านหน้า โอ้ก็ สวยงามครับ เยื้องออกมานิดหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงสาธิต จุดเรียนรู้งานพัฒนาที่ดินประจำตำบลนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เหมือน เป็นโรงปุ๋ย นี่นะครับ เป็นโรงปุ๋ย ซึ่งใครได้ดูคลิป ต่างๆก็จะพบว่า ท่านก็ได้ใช้สถานที่อย่างนี้เป็นสถานที่ที่ ใช้สอน แล้วก็ทำเป็นตัวอย่างให้กับลูกศิษย์ลูกหาของท่าน นะครับ ส่วนฝั่งตรงนี้ก็จะเป็น ต้นไม้ครับ มีหลากหลายชนิด สวยงามมาก ร่มรื่นครับ สวยงามจริงๆ สวยงามมาก ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านครับ ใครที่ยังไม่เคยมาที่นี่ก็อยากเรียนเชิญทุกท่าน มาเที่ยวชม แล้วก็มาดู วิถีชีวิตมาดูตัวอย่าง ที่ เป็นสิ่งที่ท่านผู้ใหญ่สมศักดิ์นั้นท่านได้ทุ่มเท ท่านได้ ทำเป็นตัวอย่างให้กับทุกท่าน แล้วตัวอย่างเหล่านั้น ก็กลายเป็น ตัวอย่างที่มีชีวิตสามารถ อธิบายในตัวของมันเองได้ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับที่รับชม ก็ หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าคลิปนี้ จะเป็นคลิปที่หลายคน ที่ยังไม่เคยมาที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสองสลึง ตำบลสองสลึงอำเภอแกลงจังหวัดระยองนี้จะชอบครับ ก็ เหนือสิ่งอื่นใดครับก็อยากจะ เรียนเชิญทุกท่านครับมาเยี่ยมชม และก็มาดูตัวอย่างที่นี่ด้วยตาของตัวเองสักครั้งหนึ่งของชีวิตครับเหมือนที่ในส่วนผมเองนั้นในวันนี้ได้เดินทางมาถึงที่นี่แล้วก็ได้รับชม แล้วก็เห็นเป็นตัวอย่างแล้วครับว่า สิ่งที่ท่านผู้ใหญ่สมศักดิ์เครือวัลย์ท่านได้ทำนั้น ท่านได้ทำจริงและ สิ่งที่ท่านทำจริงนั้นก็ยังคงฝากไว้อยู่บนพื้นแผ่นดินของประเทศไทยเรา ซึ่งก็เป็นตัวอย่างที่มีชีวิตให้กับพวกเรา ยั่งยืนมั่นคงตลอดไปครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ